สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า Mio 115 คันนี้ รถยามาฮ่า Mio คันนี้นะครับเป็นรถของนักศึกษาแผนกนวดแผนไทย นะฮะป้ายทะเบียนนี้เป็นจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้พักอาศัยอยู่ที่มหาชัย นั้นจากโรงเรียนครูไปมหาชัยเนี่ยก็หลายสิบกิโลอยู่นะ นักศึกษานำรถคันนี้มาเมื่อวัน อังคาร ช่วงประมาณสัก 10 โมง 11 โมงนะครับ ก็เดินมาถามครูก่อนว่า รถยามาฮ่าเขาเนี่ยมีปัญหาคือสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ แต่บิดคันเร่งเนี่ยรถมันไม่ยอมวิ่ง มันไม่ยอมไปนะแล้วมันถ้ามันจะเคลื่อนตัวได้เนี่ยมันจะวิ่งออกยากแล้วมันจะมีเสียงดังแปลกๆแต่สรุปง่ายๆคือรถวิ่งไม่ได้กันละกันนะครับมันเป็นที่อะไรครูก็บอกว่าถ้าตามที่คุณเล่ามาเนี่ยน่าจะเป็นที่ชุดข้าง ทีนี้เวลาเราพูดคำว่าชุดข้างเนี่ยกับคนทั่วๆไปเนี่ยคือเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ชุดข้างเนี่ยมันคืออะไรนะก็อธิบายไปคร่าวๆว่าชุดข้างก็มีผู้เล่หน้ามีสายพานมีชามมีคลัส อะไรประมาณนี้นะครับ พออธิบายเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปเอารถมาให้ดูครูก็คิดว่ารถคันนี้ขับมานะปรากฏว่าคือเขาใส่รถกระบะมาเลยนะก็เลยให้นักศึกษาเนี่ยไปช่วยกันยกลงมา ทีนี้พอยกรถลงมาก็อย่างที่บอกไปว่ารถเนี่ยมันเข็นเนี่ยมันไปไม่ได้เดี๋ยวครูหมุนให้ดูนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม โอ้ เนี่ย นี่ครูดึงจนนะนี่เลยนะครับนี่เส้นเอ็นเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นอาการประมาณนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบกันก็ถามคำถามให้เราฝึกคิดวิเคราะห์ว่า จากการที่ล้อมันไม่หมุนหรือมันหมุนยากเนี่ยแล้วเวลามันหมุนมันจะมีเสียงดังเนี่ย มันน่าจะเกิดจากตรงจุดไหน หรือชิ้นส่วนตรงไหนเพราะว่าครูก็ตอบไปในภาพกว้างๆว่าน่าจะเกิดจากชุดข้างแต่เรายังไม่สามารถระบุตำแหน่งหรือพิกัดจุดที่เสียหายแบบชัดเจนได้ โอเคนะ ทีนี้ก่อนที่จะไปรื้อไปตรวจสอบนะคือครูเขาสั่งครูว่า เดี๋ยวให้ครูเนี่ยแก้ปัญหาตรงที่รถเขาวิ่งไม่ออกแล้วก็ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้าย ครูก็มาตรวจสอบตรงจุดอื่นนะครับ จากการสอบถามรถคันนี้ เคยเกิดอุบัติเหตุตกน้ำมารถจมน้ำ แล้วเมื่อเอารถขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้าของเป็นคนบอกเองว่าก็ได้ทำการซ่อมแซมแก้ไขแค่พอให้มันขี่ได้ นะส่วนมันจมนานไหมเขาแก้อะไรไปบ้างยังไงอันนี้คือครูไม่รู้นะครับ ไม่ได้คุยลึกลงไปมาก ครูก็มาตรวจสอบในรายละเอียดเบื้องต้น เดี๋ยวครูขออนุญาตมาตรงนี้นะครับ ก็สิ่งที่เห็นก็คือรถคันนี้แฮนด์ทางด้านซ้ายเนี่ยตก คือยืนมองเนี่ยเห็นเลยว่ารถแฮนด์เนี่ยมันเอียงไปทางด้านซ้ายคือด้านฝั่งมือเบรกหลัง นะก็น่าจะมาจากที่รถเกิดอุบัติเหตุตกน้ำ เสร็จเรียบร้อยครูก็มาดูต่อนะครับ เขาสั่งให้เปลี่ยนบังโคลนหน้าด้วยบังโคลนหน้าแตกเนี่ยนะฮะหลุดเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย ครูก็มาดูบังโคลนหน้าแล้วก็ถือโอกาสเนี่ยนะครับหมุนล้อเช็ค นี่นะล้อหน้า ฝืด ฝืด นี่นะพอหลุดจากตรงนี้หมุนได้ ครูก็ตรวจสอบในเบื้องต้นให้นักศึกษามาช่วยดูนะครับรถคันนี้จานดิสเบรกหน้าคด เห็นไหม เวลาเรารถเขารถมาให้เราซ่อมเนี่ยคือเราต้องตรวจสอบอย่างอื่นด้วยไม่ได้ว่าทำตรงสิ่งที่เขาสั่งอย่างเดียวเพราะว่าจะได้แจ้งปัญหาเขาไปได้จบว่ามันเกิดจากอะไรและอย่างที่ครูบอกว่าเราแจ้งมาแล้วคือเขาแก้หรือไม่แก้มาเรื่องของเขานะครับ โอเคนะ แฮนด์เอียงทางด้านซ้ายตกทางด้านซ้าย จานดิสเบรกคดนะ ล้อหลังฝืดหมุนไม่ได้ ส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยคือครูไปตรวจสอบดูเนี่ยนะครับปริมาณน้ำมันเครื่องเนี่ยมีแต่สีน้ำมันเครื่องเนี่ยยังกับขี้โคลนเลยนะครับทั้งดำทั้งเหนียวเลย โอเคนะ หลังจากนั้นครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับมาถอดไส้กรองอากาศ อันนี้ก็คือไส้กรองอากาศรถเขาประมาณนี้ โอเคนะ พอครูเช็คเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อย ครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับให้นักศึกษาเนี่ยเขามาถอด ซึ่งน็อตที่ใส่มาตรงเนี้ยน็อตก็คือใส่มาไม่ครบก็คือเรื่องปกติของรถเก่า แล้วน็อตก็จะเป็นอย่างที่ครูพยายามสื่อสารนะคือใส่มาแบบน็อตสหประชาชาติ นะแต่ไม่เป็นไรครับก็คือเขาใส่มาไงเดี๋ยวเราก็แก้ไขให้มันถูกต้อง พอถอดน็อตโดยรอบเสร็จเรียบร้อยมันก็จะต้องเปิดฝาครอบห้องสายพาน ปรากฏว่านักศึกษาครูเนี่ยก็ดึง ดึงยังไงมันก็ไม่ออก เสร็จแล้วเนี่ยคือครูก็บอกว่า ดึงไม่ออกเนี่ยมันติดปอกสลักอยู่2จุด อนุญาตให้หาไม้หรือหาเหล็กเนี่ย มาส่งมาเคาะออกคือเขาไม่ได้ห้ามทุบหรือห้ามเคาะห้ามตอก แต่การจะตอกเนี่ยคือควรจะต้องรู้ว่า ควรจะตอกตรงจุดไหน แรงที่ใช้ในการตอกควรจะประมาณเท่าไหร่ ถ้าไปเจอคนพวกบ้าพลังก็ใส่เต็มที่เลยคือมันก็แตก นะก็ให้ทำอยู่สักพักหนึ่งก็เอาออกไม่ได้ครูเลยบอกไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวครูมาทำให้ มันจะมีปอกสลักอยู่2จุดนะครับส่วนท่านใดเขาจะเรียกเป็นอย่างอื่นนี่ครูก็ไม่ได้สนใจนะครับจะมีตรงนี้1จุดแล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้1จุดที่มันเป็นปอก นะครับครูก็เลยเอาสเปรย์อเนกประสงค์เนี่ยนะครับมาฉีด แล้วครูก็ใช้ด้ามต่อยาว ให้นักศึกษาอยู่ฝั่งด้านขวา แล้วก็ค่อยเอาค้อนเนี่ยเคาะออกมานะครับซึ่งเวลาเคาะมันไม่ได้เคาะโป้งแล้วมันออกเลยนะครับมันจะเพเยอมานิดนึงเสร็จแล้วครูก็เคาะกลับ เวลาเคาะคือครูก็ไม่ได้เคาะแล้วทำชิ้นงานเขาเป็นรอยนะครับ ก็ต้องมีไม้รองด้วยนะก็เคาะเข้าเคาะออกจนกระทั่งมันเพเยอออกมาพอสมควรแล้วถึงจะดึงออกมานะครับ มันก็ไม่ได้ออกง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครูใส่กลับเข้าไปเนี่ยดึงไม่ออก โอเคนะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการเคาะ ฝาครอบห้องสายพานออกเพื่อมาดูว่ามันเป็นที่อะไรนะสักครู่หนึ่ง มารับชมกันต่อนะครับนะ ก็อย่างที่ครูแจ้งไปว่ามันจะติดปอกสลักอยู่2จุด นะครับถ้าเราใช้แต่กำลังอย่างเดียวนะครับก็จะเกิดความเสียหายกับชิ้นงานได้นะครับ ครูก็ถอดออกมา ขออนุญาตวาง พอถอดออกมานะครับสิ่งที่เห็นนะครับก็คือว่า สายพานเนี่ยนะครับหย่อน แล้วก็ปริแตกเนี่ยนะครับก็มีร่องรอยการฉีกขาดไปเยอะพอสมควร นะคือพูดง่ายคือสายพานเส้นนี้ก็คือมันหมดสภาพ พอเอาฝาครอบตัวนี้ออกไปเสร็จเดี๋ยวครูหมุนล้อให้ดูใหม่นะครับ สามารถหมุนล้อได้อย่างคล่องเป็นปกติ อันนี้คือพูดถึงความคล่องในการหมุนนะครับ คล่องเป็นปกติ แต่เวลาหมุนจะมีเสียงดังคลืดคลืดคลืดก็อย่างที่หลายๆคนทราบ หลายๆคนก็ติดตามคลิปครูมาไปดูของช่องอื่นท่านอื่น ก็จะทราบว่าถ้าหมุนอย่างเงี้ย แล้วมีเสียงดังเนี่ย ก็คือเกิดจากลูกปืนที่อยู่ในชุดผู้เล่หลังตัวนอกตัวในเนี่ย จระบีมันแห้งมันสึกหรอมันก็ดัง พอเราเอาฝาครอบห้องสายพานออกแล้วรถแล้วล้อหมุนได้เป็นปกติ เกิดจากอะไรล่ะครับ แสดงว่าปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงชุดข้างตรงส่วนตรงนี้ ใช่ไหมครับ เพราะทีแรกที่ล้อหมุนไม่ได้หรือหมุนยากเพราะว่ามันมีฝาตัวนี้ประกบอยู่ เราก็มาดูต่อ โอเคนะครูขออนุญาตกลับมาฝั่งนี้ ปรากฏว่าพอเรา เอาฝาครอบห้องสายพานมาดู เราก็จะเจอปัญหาแล้วว่าไอ้รถคันเนี้ย ที่ ล้อมันหมุนยากหรือมันหมุนไม่ได้ หรือเวลามันหมุนแล้วมันเกิดเสียงดังเนี่ยคือเกิดจากลูกปืนที่แคร้งเนี่ย ลูกปืนที่ทำหน้าที่ประคองเพลาเฟืองท้ายเนี่ยมันแตก นะครับ ทีนี้มันแตกแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้คือมันเริ่มมีเสียงเนี่ยก็คือคงยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือก็ฝืนใช้ต่อไป เพราะอย่างที่บอกว่าคือเสียน้อยมันเสียยาก แต่ถ้าเสียมากๆแล้วมันต้องเสียง่ายๆก็ฝืนใช้ต่อไปจนกระทั่ง ลูกปืนที่มันแตกเนี่ย มันกินปลายเพลาตรงเนี้ยจนแหว่ง เนี่ยนะถอดมาตรงเนี้ยแหว่งขาวจั๊วเป็นแอ่งลงไปเลย เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับเราก็เจอสาเหตุแล้วที่ว่ามันหมุนยากมันหมุนไม่ได้แล้วมีเสียงดังเนี่ย คือลูกปืน ประคองปลายเพลาเฟืองท้ายฝั่งด้านซ้ายแตก แต่เราคงไม่ได้ทำแค่นี้นะครับคือเราก็ต้องมาตรวจสอบต่อไปว่า เสร็จแล้วเม็ดจะเป็นอย่างไรคลัตช์จะเป็นยังไงคลัตช์มันถ่างออกได้ไหมซึ่งไอ้ขั้นตอนต่ออย่างเนี้ยมันก็คือที่เราเห็นมาในหลายๆคลิปอะนะเราจะใช้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้าจะตอกสกัดอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือเดี๋ยวถอดตัวผู้เล่หน้าถอดตัวผู้เล่หลังมาเช็ค ว่ามันมีอะไรเสียหายเพิ่มเติมอีกไหมส่วนเราเช็คแล้วเนี่ยเจ้าของเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอันนั้นก็เรื่องของเขาเพราะเดี๋ยวหน้าที่เราหลักๆก็คือ เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ตลับนี้ แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วก็คือสตาร์ทเครื่องล้อต้องหมุนได้เป็นปกติ นั้นเดี๋ยวต่อจากนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวครูจะถอดผู้เล่หน้าผู้เล่หลังมาให้ดูว่ามันมีอะไรเสียหายเพิ่มเติมอีกไหมสักครู่นะครับ มารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ครูก็ถอดชุดผู้เล่หน้าผู้เล่หลังแล้วก็สายพานออกไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าที่ชุดเฟืองวันเวสตาร์ทนะจะมีสนิมเยอะเลยนะครับ พวกนี้เวลาสตาร์ทแล้วจะมีเรื่องของเสียงนะครับแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่ารถคันนี้ เคยเกิดอุบัติเหตุตกน้ำมานะแล้วก็จะมีพวกเศษฝุ่นผ้าคลัสเศษขี้ดินอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะ ส่วนตรงฝาปิดห้องเฟืองท้ายนะครับ ก็สภาพอยู่ประมาณนี้ นะแล้วนี่ก็คือจุดที่ว่าเวลาเราเอาฝาครอบคลัสฝาครอบห้องสายพานออกยากเนี่ยนะครับ เนี่ยนะปอกสลักตรงจุดนี้1จุดนี่นะครับ1จุด แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับที่ครูชี้นี่อีก1จุด ถ้ารถเดิมๆนะครับ คือมันจะมีนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปผ่านการรื้อมาแล้วช่างเขาไม่ได้ใส่มาให้ เดี๋ยววันหนึ่งท่านไปรื้อท่านอาจจะบอกว่าไม่เห็นมันมีอย่างที่ครูบอกเลย โอเคนะ ทีนี้หลังจากที่ครู เอาบล็อกลมนะครับ ถอดน็อตยึด ผู้เล่หน้าออกนะครับ อุปกรณ์ที่ชุดผู้เล่หน้ายังมีครบนะครับ คือมีน็อตมีแหวนกันคลาย แล้วก็มีตัวเฟืองสตาร์ทเท้า ส่วนตอนที่ครูจะดึงตัวชามใบพัดหรือผู้เล่หน้าตัวนอก อันนี้จะดึงออกยากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสนิมเนี่ยเห็นไหมครับ นะ โอเคนะ แหวนดาวตัวนี้ยังมีอยู่ รุ่นนี้นะครับจะมีแหวนรองหน้าชามอยู่นะครับ ก็มี ฝาขัดชามหลังเต่านะครับ ก็โอเคนะครับ นะยังโอเคอยู่นะ มีร่องรอยจากการที่เปลือกเสียดสีแค่ขาวๆยังไม่ได้สึก เม็ดนะฮะ ก็ดูนะครับ ก็ลักษณะเหมือนไล่เม็ดมานะครับ มีเม็ดเบากับเม็ดหนักเพราะดูจากช่องเนี่ย อันนี้รูเจาะจะเล็ก อันนี้รูเจาะจะใหญ่กว่านะครับ มีการไล่เม็ดมาบ้าง ส่วนชามใส่เม็ดหรือผู้เล่หน้าตัวในก็มีแต่ขี้ฝุ่น นะยังไม่ได้ขุด นะยังไม่ได้ขุดชามมานะครับ อันนี้น่ายังจะเป็นชามเดิมๆอยู่ นะตัวบูทกับซีลนี่ค่อนข้างจะฝืด นะถ้าไม่คล่องนี่จะทำให้การเคลื่อนตัวไม่ดีนะครับ ส่งผลให้ รถวิ่งไม่ค่อยออกอัตราเร่งไม่ดี แล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้เนี่ยนะครับ ที่ครูดันขึ้นดันลงอยู่เนี่ยนะครับ ด้านในของชามที่สัมผัสกับสายพาน นะครับ ส่วนสายพานก็ตามที่ครูแจ้งไปนะครับนี่นะสภาพสายพานเห็นไหมครับนะ มาดูที่ผู้เล่หลัง ผู้เล่หลังก็มีโอลิงอยู่นะครับมีน็อตยึด น็อตตัวนี้ตอนถอดออกมาจะมีลักษณะเป็นเส้นเศษเหล็กนะครับ ชาม นะครับก็เป็นสนิม แต่ว่าชุดคลัตช์เนี่ยผ้าคลัตช์หมดแล้วนะครับ นะ ผ้าคลัตช์หมด ส่วนอันนี้เจ้าของเขา จะเปลี่ยนเป็นแท้เป็นเทียมเป็นเทียบอันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ ครูให้มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือตัวลูกปืนเนี่ยนะครับ ที่ประคองปลายเพลาเฟืองท้ายเนี่ยนะครับที่มันแตก นะแล้วเดี๋ยวมันแตกลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคือครูก็ต้องมาแคะ นะแล้วก็จะเอาออกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ สภาพเฟืองสตาร์ทเท้า โอเคนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ MIO 115i คันนี้นะครับที่สตาร์ทเครื่องยนต์ติดแต่บิดคันเร่งแล้วรถไม่วิ่งหรือวิ่งออกไปยากแล้วก็มีเสียงดังนะครับก็คือสรุปว่าสาเหตุคือเกิดจากลูกปืนตลับนี้แตก เพราะฉะนั้นเวลารถเขามาซ่อมกับครูเนี่ยมาขอรับบริการเนี่ยคือครูก็จะเช็คให้ลองเอานิ้วจิ้มแล้วหมุนดูนะครับ ถ้ามันฝืดๆหรือมันมีเสียงเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าเปลี่ยนไปเลย ตลับนี้ของแท้แค่100 กว่าบาท อันนี้คือไม่ได้รวมค่าแรงนะพูดถึงราคามูลค่าของตัวตลับลูกปืนแท้นะครับ100 กว่าบาท นะไม่ได้แพงมากมาย ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะฮะเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยยังไงแล้วครูก็มาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ